แต่มันเป็นระบบ Turbo Boost นะครับ มันทำงานได้มีประสิทธิภาพ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาดูผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple ก็คือ macbook Air 13 นิ้วปี 2020 กับ iPad Pro 2020 นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ มันใกล้เคียงกันในเรื่องของราคาแล้วก็สเปค เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดพิจารณาที่มันต่างกันเล็กๆน้อยๆว่าเราจะเลือกตัวไหนกันครับเจ้าตัว macbook Air เนี่ยนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นก็คือจะเป็นรุ่น Core i3 แล้วก็ Core i5 นะครับ Core i3 ก็ 32,900 บาท Core i5 42,900 บาทนะครับ มันออกมาด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ คือแรมมันเท่ากันนะครับ จะต่างกันที่ROM คือ SSD ตัวนี้ 256 GB ซึ่งต่างจากตัว iPad ก็คือ 128 ในราคาที่เป็นเท่ากันสำหรับรุ่น 4G Cellular นะครับ การใช้งานของ MacBook เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะครับ เวลาพิมพ์หรืออะไรเงี้ยนะครับ มันสะดวกกว่า แล้วก็การเชื่อมต่อสำหรับตัว MacBook เนี่ย มันทำได้ง่ายกว่านะครับ คือมันเสียบเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ จะเป็น thumb drive แฟลชไดรฟ์อะไรก็เสียบเข้าไปได้นะครับ เวลาที่เราโอนถ่ายงานใช้ฮาร์ดดิสก์ใช้อะไรเงี้ยนะครับ มันคล่องตัวกว่าถ้าหากว่าเราใช้ macbook Air นะครับ คือตัว CPU ของเจ้าตัว MacBook Processor เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย i3 ก็ 1.1 i5 ก็ 1.1 GHz นะครับ แต่มันเป็นระบบ Turbo Boost นะครับ มันทำงานได้มีประสิทธิภาพเสถียร คือเจ้า MacBook เนี่ยยิ่งนานไป มันก็ยังไม่ช้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเหมือน Touch ID ตัวใหม่นะครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว iPad Pro กันดีกว่านะครับ ว่าตัว iPad Pro จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราไปดูของตัว macbook Air 13 นิ้วมาแล้วนะครับ ก็เจ้าตัวนี้มีด้วยกัน 2 ขนาดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันก่อนนะครับ iPad Pro ปี 2020 เนี่ย ก็ราคาเท่ากับตัว macbook Air 13 นิ้ว 2020 ก็คือ 32,900 บาท iPad Pro เนี่ยต้องวัดกับตัว 4G Wi-Fi Cellular นะครับ ตัว Wi-Fi มันแค่ 27,900 นะครับ แต่ที่พิเศษกว่าคือตัว iPad Pro เนี่ยนะครับ มันก็ใช้จดเขียนโน้ต แล้วก็ที่สำคัญมันก็ยังใช้ทำงานกราฟิก เพราะว่าแรมมันให้มาถึง8 จิกแล้วก็ROM 128 GB นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว trackpad ใหม่ เจ้าตัวไอ้ MacBook มันก็มี trackpad ตัวใหม่ใช่ปะตัวนี้ก็เหมือนกันก็มีคีย์บอร์ดที่มี trackpad เข้ามาด้วย แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นเหมือนงอได้นะครับ แล้วก็ชาร์จไฟใส่ตัว trackpad นะครับ เป็น Type C นะครับ คือใช้พอร์ตเดียวกันกับที่ชาร์จตรงพอร์ตชาร์จ iPad ปกติเลยนะครับ ก็คือเสียบเข้าไป แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะปล่อยไฟได้เร็วหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตัวกล้องของ iPad เนี่ยเพิ่มมา 2 ตัวแล้วก็เลนส์ตัว ตัวนั้นนะไม่ใช่กล้องนะครับ เป็นตัววัดระยะเนาะ ก็ iPad ตัวใหม่เนี่ย 2020 เนี่ยปรับกล้องขึ้นมา แต่ว่าตัว MacBook เนี่ยไม่ได้มีกล้องขนาดนี้นะครับ การใช้งานมันก็อาจจะต่างกันนะครับ แล้วก็ Wi-Fi เป็น 1.2 จิกะบิตนะครับ มันไม่เหมือนตัวเดิมนะ ตัวเดิมมัน 800 กว่าเอง แล้วก็เนี่ยนะครับ ราคาที่ผมบอกก็คือเทียบกับตัว 128 จิก พูดกันตามจริงแบบไม่กักเลยนะ ผมว่าตัว macbook Air 13 นิ้วนะครับ มันเปลี่ยนอะไรไม่มากเลยนะครับ มันแทบจะแบบเหมือนอิงของเดิม มันอาจจะเร็วขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะความสะดวกสบายมันก็ยังอยู่ที่ iPad Pro ใส่ซิมก็ได้ใส่ eSIM ก็ได้นะครับทำได้ทั้ง 2 แบบนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ